สำหรับหลายๆคนแล้ว ภาพลักษณ์ของพวก Yordle ดูไม่มีความน่ากลัวเลยแม้แต่น้อย ด้วยหน้าตาที่น่ารัก ตัวเล็กๆ และน้ำเสียงที่ค่อนข้างสูง ทำให้มองเห็นเหมือนกับว่าเป็นเพียงเด็กตัวเล็กๆ ที่มาเล่นบทบาทผู้ใหญ่เสียมากกว่า ถึงแม้ว่าจะดูน่ารักใสๆเหมือนเด็กน้อย แต่ก็มี Yordle บางคนที่ถูกความมืดเข้าครอบงำและหันมาทำร้ายพวก Yordle ตัวอื่นๆ Veigar เป็น Yordle ที่ไม่เหมือนกับคนอื่น เขาเป็นพ่อมดมนต์ดำที่ทรงพลังมากบนผืนแผ่นดินของวอลโลแลนด์ ในตอนเป็นเด็กนั้น Veigar เป็นแค่ Yordle ธรรมดาธรรมดาที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาอยากรู้ว่าเมืองภายนอกของแบนเดนเป็นอย่างไร เขาได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการศึกษาโลกของวอลโลแลนด์ แต่อยู่มาวันหนึ่ง Veigar ได้มีโอกาสที่จะไปทำธุรกิจกับรัฐอื่น แต่โชคร้าย รัฐที่เขาได้มีโอกาสได้ทำธุรกิจนั่นก็คือ น็อกซัส ในตอนแรก Veigar ทำธุรกิจกับน็อกซัสอย่างตรงไปตรงมา แต่วันคืนได้ผ่านไป ก็เริ่มกลายเป็นธุรกิจด้านมืด และสุดท้าย Veigar ก็ได้ถูกจับและถูกส่งไปขังที่เรือนจำภายในน็อกซัสเป็นเวลาหลายปี มันแทบจะจินตนาการไม่ได้เลยว่า ภายในเรือนจำนั้น Veigar โดนผู้คุมนักโทษทำอะไรบ้าง เมื่อวันเวลาได้ผ่านไป มันทำให้เขาค่อยๆเสียสติไปทีละน้อย และในที่สุด Veigar ก็ได้หาทางหนีออกมาจนได้ แต่น่าเสียดาย Veigar ได้เปลี่ยนไปแล้ว หลังจากหนีออกจากคุกได้สำเร็จ แทนที่เขาจะมุ่งกลับไปยังบ้านเกิด แห่งนครบันเดิลที่เขาจากมา เขากลับเดินทางเพื่อศึกษาเวทมนต์กับพ่อมดมนต์ดำทั่วราชอาณาจักร ซึ่งด้วยความบ้าคลั่งที่จะทำสิ่งที่เขาตั้งเป้าหมายไว้เพียงอย่างเดียวให้สำเร็จ Veigar ได้ใช้เวลาเพียงไม่นานนัก เขาก็สามารถเป็นพ่อมดที่ทรงพลังได้ และตอนนี้เขากำลังหาทางหยุดความขัดแย้งทั่วทั้งวอลโลแลนด์โดยการทำให้ทุกรัฐต้องมาสยบอยู่แทบเท้าเขา ถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดเครื่องหมายระฆังนะครับ เป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า GG ครับ